การศาสตร์เดือน10สำหรับตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมประเพณีงานบุญนะครับ มีมาเป็น100 ปีแล้วบุญสารทเดือน10เขาว่ากันว่าถ้าเป็นลูกหลานคนคอนที่ดีเนี่ยเดือน10ต้องให้เห็นหน้าเดือน5ต้องให้เห็นตัว ก็เป็นอำนาจอ่อนอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความสามัคคี แล้วก็ความกตัญญูกตเวทีกัน ในหมู่ของคนนครก็เป็นที่น่าชื่นชมมาก แล้วก็มีอายุนานถึง100 ปี ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสปีหน้านะครับมาเที่ยว คราวนี้ตั้ง 20 วัน 20 คืน แต่เข้าใจว่าวันนี้ก็น่าจะคืนที่ 18 19 20 แล้ว แต่ว่าปีหน้าลองมาเที่ยวกันที่นครครับ
ก่อนหน้านี้เคยไปภาพมัดย้อมก็ดีเรื่องของสุราชุมชนก็ดีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้จะตามรอยเหล่านั้นแล้วก็ยกระดับตรงนี้ขึ้นมาไงครับ
ครับ ผมคิดว่ามันต้องทำรวมกันให้มันมีพลังนะครับสำหรับนครศรีธรรมราชสำหรับผมแล้วเนี่ยคือธรรมชาติอันที่หนึ่งละที่ พี่พูดถึงตอนนั้นใช่ไหมครับ เรื่องของความธรรมดา slow life แล้วก็เรื่องของธรรมะ พระมหาธาตุนี่ก็ไม่เป็นสองรองใครมีอายุมาเป็นเวลานาน ถ้าสามวันนี้เราทำให้ชัดว่าใครที่ชอบ ไม่ชอบความวุ่นวาย ชอบชีวิตธรรมดาธรรมดา ชอบเกี่ยวกับธรรมะ ชอบกับการใช้ธรรมชาติที่บริสุทธิ์แม่น้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดในประเทศไทย ก็ต้องมาที่นครศรีธรรมราชครับ
นอกเหนือจากการประเพณีซอฟต์พาวเวอร์แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ประชาชนนครศรีธรรมราชวันนี้เป็นไงฮะที่เจอ
ก็อบอุ่นมากครับได้ต้อนรับผมเหมือนเป็นถือว่าเป็นลูกหลานคนคอนคนหนึ่งที่กลับมาเยี่ยมบรรพบุรุษเดือน10เหมือนอย่างที่คนนครกลับมากัน ผมก็ถึงแม้ว่าไม่ได้เกิดที่นี่ แต่ว่าก็ได้เข้ามาร่วมบรรยากาศได้เห็นถึง ขั้นตอนในการทำแต่ละเรื่องแล้วก็เรื่องเล่าที่อยู่นะครับ ก็ทำให้รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันนครศรีธรรมราชมาก ถึงได้บอกว่าเนี่ยมันมีอำนาจอ่อนที่ดึงผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีคนที่เคยมีประเพณีนี้มาก่อนนะครับ เข้ามาสู่ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็คราวหน้าถ้ามีโอกาสอีกก็ตั้งใจที่จะพาเพื่อน พาญาติ พาลูก พาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมงานที่นี่ให้เห็นถึงศักยภาพของที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของภาคใต้ด้วยครับ
ขอบคุณนะครับครับ
ครับขอบคุณครับ